เป็นไงบ้างเช้านี้ เอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ไปเดี๋ยวไปกินข้าว โอ้คุณแมวขึ้นไปอยู่บนนู่น โอเค let's go ปากแปรชีต้า อย่าไปกวนเขาไปไปกินข้าว ชูก้าโมงสิบโมงประมาณนี้เพราะว่าตอนเช้ามากน้องเขาก็ไม่ค่อยกิน จะกินประมาณเก้าโมงสิบโมง มาให้อาหาร แต่ว่าจะมีบางตัวที่ตื่นขึ้นมาก่อน ก็อาจจะให้เป็นอาหารเม็ดไปก่อนนะครับ
วันนี้รู้สึกดีขึ้นมากค่ะ
ช่วงนี้
รู้สึกว่า
อ่า
เริ่มกลับมา จะปกติแล้วอีกห้าเปอร์เซ็นต์
อีกห้าเปอร์เซ็นต์
อีกห้าเปอร์เซ็นต์แค่ตรงตรงหายใจไม่ออกแค่นั้นนะคะ
อืมแล้วอ่า หลับสบายไหมเมื่อคืนหลับสบายไหม
ก็หลับสบาย
เดี๋ยวไปดูที่นานะครับว่าข้าว เขียวขึ้นหรือยัง โอ้ เมื่อคืนฝนก็ตกอยู่นะฮะ ฝนตก แต่ว่าก็ไม่แรงมาก ปุ๋ยเดียวผมจะมาใส่วันนี้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเรามีปุ๋ยที่เหลืออยู่ เป็นกระสอบเลย แต่ว่า เนี่ยครับข้าวเขียว แต่ว่าสอบมันขาดขาดนะฮะก็เลยคิดว่าเอ้ย มีดอกอะไรอะ เอฟ ซี มีดอกอะไรฮะ เป็นดอกสีม่วงๆ เอฟ ซี นี่ฮะดูฮะ มีดอกอะไรขึ้นมาที่นาผมด้วย เป็นดอกสีม่วงๆสวยดีฮะแต่ว่าไม่มันคงเป็นวัชพืชนะ คงเป็นวัชพืชนะฮะ อืม ตอนแรก เหมือน ผมเห็นใบที่มันหล่นลงมาประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ผมก็คิดว่าเอ๊ะปูมากัดหรือเปล่า ปูกัดนาข้าวหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่ามันไม่ใช่มันเป็น มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นรากลงมาสู่ข้างล่างนี่ฮะ เป็นรากมาสู่ข้างล่าง เออวันนี้แปลกไปสงสัยมันเป็นดอกเป็นดอกของใบที่ผมคิดว่ามันเป็น ข้าวที่มันตกไปนั่นแหละเนี่ยฮะ สีสวยดี แต่ว่ามันจะ มันจะทำให้ข้าวเติบโตช้าหรือเปล่า เหมือนกับว่า มากินปุ๋ยของข้าวไปแทน เดี๋ยววันนี้จะเอาปุ๋ยมาหว่านเพิ่มนะ อู้ย กินข้าว โอ้ กินข้าวรอไปก่อนเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินข้าวเม็ดไปก่อนนะ เอ้ยไม่เห็น ไม่เห็นลาเต้สองวันแล้วนะ ลาเต้หายไปไหนอะ อืม เสียงกัดนี่ดังกรุบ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 เลยอะ กรุบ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  เช้าเช้าน้องหมาเขาก็จะกินข้าวประมาณเก้าโมงสิบโมงเช้านะครับ ก็พอดีเราตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำอะไร ทำนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ มาให้อาหารน้องๆเขา กินเสร็จก็จะนอนอ๋อนี่กินเสร็จแล้ว นอนหลับ ชูก้า อ่า บิดขี้เกียจ กินเสร็จแล้วครับ ปากแปรก็จะมาเล่นด้วยเนี่ย กินข้าวเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วจะไปไหนต่อหืม ไปไหนต่อ มองมองไปทางนู้น อยู่นี่ไม่ได้เหรอทำไมต้องมองไปทางนู้นชีต้ากินข้าวเสร็จจะไปไหนต่อ ฮะ เฉิดเฉิดสัมภาษณ์ใครก็ไม่ให้สัมภาษณ์ สัมภาษณ์บุญหลายก็บุญหลายก็ทำเป็นงอนๆฮะอ้าวชูก้าอยากจะสัมภาษณ์เหรอ ได้ไหม วันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องๆน้องหมานะฮะ อ้าวหลับไปแล้ว ผมไม่ขอตอบคำถามใดๆทั้งสิ้น โอ้โห ดูสภาพครับหลังจากที่กินข้าวเสร็จ ก็จะนอนกัน ชูก้า ปากแปร กินกันเสร็จแล้วเนี่ย หลังอาหารเช้า โอ้ย นอนเลยนอนเลย อืมนอนนอนนอน นอนนอนนอน กินกันเสร็จแล้วเนี่ยหมดละ อ่ะนวดให้ ฟินไหม ฟินฟิน หลับตาปีเลยฟินมาก อืมพอละ หืม ฮะเอาอีก เอาอีกโอ้โห อะไรเนี่ย จ่ายไหมเนี่ย ค่าแรงอ่ะจ่ายไหมอ่านวดให้อีกก็ได้อ่าอ่าอ่า อ่านวดให้อีกนวดให้อีกอ่าอ่านวดให้อีก นวดให้อีกนะ โอ้โห นวดหนึ่งรอบไม่พอ ต้องให้นวดหลายรอบเป็นหมาที่ เป็นหมาที่ ขี้เหนียวจริงๆจะจ่ายด้วยอะไรเนี่ยชีต้า จ่ายด้วยอะไร อ่าพอละสิบบาท สิบบาทเอามาเลย เอาอีก เอาอีก อะไรเนี่ยเอาอีกโอ้โหอ่ะอ่ะนวดแขนอ๋อให้นวดแขน นวดแขน เอฟ ซี ดูฮะใช้งานคนแบบผิดกฎหมายนะเนี่ย ใช้แรงงานเกินนะเนี่ยเออ เอ เฮ ดู ฟิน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  อ้าวนอนดีๆเดี๋ยวจะนวดให้ สองรอบแล้วนะ รอบละยี่สิบบาท อ่าโอเคยี่สิบบาทเอามาเลยเอาตังค์มาเลย เอาอีก โอ้โห พอแล้ววันหลัง ไอ้ไม่เอาพอแล้ว วันหลังบ้าง โอ้โห เอาอีก เอา อะไร ของฟรีของฟรีเออชอบของฟรี ชอบของฟรีนะเนี่ย ชอบของฟรีชอบให้นวด อืม แหมชอบให้นวดชีต้า ชอบให้นวด พอละ เอ้ยเอาอีกแล้วพอแล้ว